ยินดีต้อนรับสู่ Brain Nuggets Time Podcast ย่อยเรื่องน่าสนใจให้ฟังง่ายเหมือนคุยกับเพื่อนนะคะสวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากจริงๆนะครับการเดินทางของบรรพบุรุษเราใช่ค่ะเรื่องวิวัฒนาการมนุษย์นี่แหละคะ่ะยาวนานตั้ง7ล้านปีแน่จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาทั้งจากงานวิจัยบทความต่างๆเนี่ยดูเหมือนประเด็นหลักๆเลยคือ มันไม่ใช่ภาพเส้นตรงง่ายๆอย่างที่เคยเห็นกันบ่อยๆเลยนะคะจริงครับไม่ใช่บันไดไต่ระดับขึ้นมาเปะ๊ปะๆแต่ข้อมูลส่วนใหญ่เปรียบเทียบเหมือนเป็นต้นไม้ใหญ่เลยที่มีกิ่งก้านสาขาแยะ,แยะไปหมดมีหลายสายพันธุ์เกิดขึ้นมาแล้วบางพวกก็หายไปสูญพันธุ์ไปไม่ใช่ว่าทุกสายต้องมาจบที่โฮโมเซเปียนส์แบบเราเรา ถูกต้องครับงั้นเรามาลองไล่เรียงการเดินทางอันซับซ้อนนี้จากข้อมูลที่มีกันดีกว่าจุดเริ่มต้นจริงๆเนี่ยที่งานวิจัยหลายชิ้นพูดถึงก็คือประมาณ6-7ล้านปีก่อนเลยครับตอนที่สายของโฮมมนินหรือก็คือสายของพวกเราเนี่ยแยกออกมาจากบรรพบุรุษร่วมที่เรามีกับจิมแปนซีแล้วก็โบโนโโบอ๋อซึ่งข้อมูลทางพันธุศาสตร์ก็ย้ำชัดเลยนะคะว่า เรากับชิมแปนซีเนี่ยเหมือนเป็นญาติกันมีบรรพบุรุษคนเดียวกันไม่ใช่ว่าเรามาจากชิมแปนซีโดยตรงเออ d เ a เรายังคล้ายกันทั้ง98กว่ากว่าเนี่ยใช่ครับใกล้ชิดกันมากแล้วก้าวสำคัญแรกเลยที่ทำให้สายของเราเริ่มแตกต่างออกไปจากข้อมูลคืออะไรครับ จุดเปลี่ยนแรกสุดๆที่ข้อมูลส่วนใหญ่ไม่ว่าจะฟอสซิลหรืองานวิเคราะห์ชี้ตรงกันเลยก็คือการเดินสองขาค่ะไบเพดอลลิซิมนี่แหละอืมการเดินสองขาซึ่งมันเกิดขึ้นตอนที่สภาพแวดล้อมเปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับในแอฟริกายุคไพลโอซีนที่แบบว่าป่ามันน้อยลงทุ่งหญ้าสวรน,นามันเยอะขึ้นใช่ค่ะก็เลยเหมือนถูกกดดันให้ปรับตัว การเดินบนพื้นราบสองขามันน่าจะมีประโยชน์กว่าแล้วร่างกายก็ต้องเปลี่ยนเยอะเลยสิครับกว่าจะเดินสองขาได้เนี่ยเยอะมากค่ะทั้งเท้าที่นิ้วโป้งไม่ใช้จับเกาะแล้วมีอุ้งเท้าขึ้นมาเข่าก็ทำมุมเข้าหากันกระดูกเชิงกรานก็สั้นๆกว้างๆเหมือนชามไม่เหมือนของเอฟที่ยาวๆแคบๆอ๋อมีเรื่องตำแหน่งช่องใต้กะโหลกด้วยใช่ไหมครับที่เชื่อมสมองกับไขสันหลัง foramen magnum ใช่ใช่ค่ะต้องมาอยู่ตรงฐานกระโหลกพอดีดีถึงจะเดินตัวตรงได้ดีแล้วฟอสซิลตัวสำคัญที่พูดถึงกันเยอะมากในเรื่องนี้ก็คือลูซี่สินะครับ australopithecus afarensis ใช่เลยลูซี่นี่ดังมากอายุ3.2ล้านปีที่เจอที่เอธิโอเปียคือการค้นพบเขาเนี่ยสำคัญมากเพราะมันพิสูจน์ให้เห็นชัดๆเลยว่าโฮมินินเนี่ยเดินสองขาได้ค่อนข้างดีแล้วนะคะก่อนที่สมองจะเริ่มใหญ่ขึ้นด้วยซ้า ออ๋เดินสองขานำมาก่อนเรื่องสมองเลยสมองลูซี่ยังเล็กๆอยู่พอ่พอๆกับชิมเปนซี <S <S ใช่ค่ะแล้วก็มีหลักฐานอื่นอีกนะอย่างรอยเท้าเลโทรี่ที่แทนซาเนียอันนั้นเก่ากว่าอีก3.6ล้านปีก็เห็นชัดว่าเดินคล้ายๆเราแล้วแต่ก็น่าสนใจนะบางข้อมูลก็บอกว่าลูซี่เองก็ยังปีนต้นไม้เก่งอยู่นะอาจจะยังใช้ชีวิตผสมผสม,ผสมกันไปอืมก็สมเหตุสมผลครับช่วงแรกๆก,การเดินสองขาก็มีข้อดีเยอะ มือว่างถือของได้มองเห็นไกลขึ้นแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะใช่ค่ะอย่างเรื่องคลอดยากขึ้นหรือที่เรายังบน่บนๆกันอยู่ปวดหลังปวดข่าเนี <laughs> ่ย <laughs> ครับผมพอเดินสองขาได้แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญต่อมาที่ข้อมูลเน้นๆคืออะไรครับทุกเป็นการมาของสกุลโฮโมค่ะสกุลเดียวกับเรานี่แหละแล้วสิ่งที่มาคู่กันเลยก็คือเครื่องมือหินรุนร่นแรกๆโฮโมฮาบิลิสนะครับมนุษย์มือชำนาญ ประมาณ2.3ล้านปีก่อนพวกนี้สมองเริ่มใหญ่ขึ้นกว่าพวกออสตราโลพิเทคัสตะประมาณ50%เลยใช่ค่ะแล้วก็ทำเครื่องมือหินแบบโอโดวานได้ถึงจะดูง่ายๆนะเป็นแค่หินกรวดกระเทาะให้คมๆแต่ก็ถือว่าเป็นการวางแผนแล้วนะมีทักษะแล้วแล้วประโยชน์ของเครื่องมือพวกนี้คืออะไรครับตามข้อมูลที่วิเคราะห์มาหลักๆเลยก็คือเข้าถึงอาหารแบบใหม่ๆค่ะ ใช้แล่เนื้อจากซากาสัตว์หรือทุบกระดูกเอากินไขกระดูกข้างในอืฮืมพวกโปรโตีนพวกไขมันสูงสูงใช่ค่ะซึ่งมันสำคัญมากเพราะมันประโยงกับเรื่องที่ข้อมูลหลายชิ้นพูดถึงคือวงจรการขยายขนาดสมองหรือ encephalization อ่าวงจรน,นี้มันเป็นยังไงนะครับมันเหมือนส่งเสริมกันไปมาใช่ไหมใช่เลยค่ะพอมีเครื่องมือก็ได้อาหารดีขึ้นเนื้อไขกระดูก อาหารดีก็ให้พลังงานพอให้สมองใหญ่ขึ้นได้เพราะสมองนี่ใช้พลังงานเยอะมากแล้วพอสมองใหญ่ขึ้นก็ยิ่งฉลาดขึ้นทําเครื่องมือได้ดีขึ้นจัดการกับสังคมที่ซับซ้อนได้ดีขึ้นอีกทั้งร่วมมือแข่งขันอะไรแบบนี้ถูกต้องค่ะมันก็วนกลับไปส่งเสริมให้สมองใหญ่ขึ้นได้อีกเป็นเหมือนฟีดแบ็กลูปที่หมุนไปเรื่อยๆในช่วงสองล้านปีต่อมาทําให้สมองโฮมินินใหญ่ขึ้นตั้ง3มเท่าเนะี่ยโหเข้าใจแล้วครับเครื่องมือ อาหารสมองสังคมเทคโนโลยีสมองใหญ่ขึ้นอีกสุดยอดเลยแล้วก้าวต่อไปของสกุลโฮโมล่ะครับก้าวสำคัญมากๆต่อมาก,ก็คือโฮโมอิเรกตัสค่ะปรากฏตัวเมื่อราวๆหนึล้านปีก่อนพวกนี้สมองใหญ่ขึ้นไปอีกนะครับเฉลี่ยก็700กว่าถึง1200กว่าซีซีได้เลยแล้วสัดส่วนร่างกายก็คือคล้ายๆเราแล้วแขนสั้นขายาวเหมาะกับการเดินบนพื้นมากม แล้วโฮโมอิรกตัสมีอะไรใหม่ๆเด่นๆบ้างคะเครื่องมือหินก็ซับซ้อนขึ้นครับเรียกว่าแบบอะชูลเลียนที่เด่นๆคือขวานมือ Hand ์แอที่แบบกระเทาะสองหน้าสวยงามสมมาตรเลยแสดงว่าต้องคิดซับซ้อนขึ้นอืมแต่มีอีกอย่างที่สำคัญกว่านั้นอีกที่ข้อมูลหลายแหล่งยกให้เป็นการปฏิวัติเลยนะไฟการควบคุมไฟได้นี่เองใช่แล้วการควบคุมไฟเนี่ยเปลี่ยนทุกอย่างเลยมีผลยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อย โอ้โหเยอะมากครับอย่างแรกเลยคือเรื่องกินการปรุงอาหารด้วยไฟเนี่ยทำให้อาหารมันย่อยง่ายขึ้นดูดซึมสารอาหารพลังงานได้ดีขึ้นเยอะเลยลดภาระลำไส้ไปเยอะพลังงานก็เหลือไปเลี้ยงสมองที่ใหญ่ขึ้นได้อีกอืมแล้วด้านอื่นๆล่ะคะก็มีเรื่องสังคมเรื่องความปลอดภัยไฟให้ความอบอุ่นในที่หนาวหาวให้แสงสว่างกลางคืนช่วยกันสัตว์ร้ายออกไปทำให้ปลอดภัยขึ้นเยอะ แล้วก็อาจจะทําให้เกิดการรวมกลุ่มกันรอบกองไฟพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกันพัฒนาสังคมไปอีกและที่สําคัญสุดๆเลยไฟนี่แหละที่ทําให้โฮโมอีเรกัสเป็นพวกแรกที่ออออกจากแอฟริกาได้สําเร็จใช่ครับข้อมูลฟอสซิลนี่ชัดเจนเลยเจอกระจายไปไกลถึงจอร์เจียอินโดนีเซียที่เป็นมนุษย์ชวาแล้วก็จีนมนุษย์ปักกิ่งตั้งแต่ประมาณ1.8ล้านปีก่อนนู่นเลย แสดงว่าปรับตัวเก่งมากแต่เรื่องมันก็ไม่ได้ง่ายๆว่าอีเรกตัสแล้วก็กลายมาเป็นเซเปียนส์เลยใช่ไหมคะจุดที่ข้อมูลยุคหลังๆทำให้เราแบบว้าวมากๆเลยคือโลกเมื่อหลายแสนปีก่อนจนถึงหลายหมื่นปีก่อนเนี่ยมันมีมนุษย์อยู่หลายแบบหลายสายพันธุ์เลยอยู่ในเวลาเดียวกันใช่ครับครับตรงนี้น่าสนใจสุดๆเลยในข้อมูลพูดถึงใครบ้างครับนอกจากอีเรกตัสที่อาจจะยังเหลือๆอยู่ กลุ่มที่เรารู้จักดีสุดมีฟอสซิลเยอะหน่อยก็คือ n e a n d e r อร์ l ทาโฮโมนีแอนเดอร์ทลนไงคะที่อยู่ยุโรปกับเอเชียตะวันตกช่วงประมาณ4 0 0แสนถึง4ี่หมืนปีก่อนอ๋อน e แอนเดอร์ l ทานี่ข้อมูลใหม่ๆลบภาพเก่าๆที่ว่าเป็นมนุษย์ถ้ำงโงๆไปหมดเลยนะ ใช่ค่ะจริงๆคือเขาฉลาดมากปรับตัวเก่งสมองก็ใหญ่อาจจะใหญ่กว่าค่าเฉลี่ยเราด้วยซ้ำร่างกายก็ล่ำสันอาจจะพราะป,ปรับตัวกับอากาศหนาวเครื่องมือหินก็ซับซ้อนนะแบบมูสเตเรียนแล้วก็มีพฤติกรรมซับซ้อนอื่นๆด้วยนี่ครับเหมือนจะดูแลคนป่วยคนแก่แล้วก็มีการฝังศพด้วยซึ่งอาจจะแปลว่ามีความคิดเชิงสัญ,ญลักษณ์แล้วใช่ค่ะน่าทึ่งมาก แล้วก็มีอีกกลุ่มที่แบบการค้นพบทางพันธุศาสตร์ทำให้เรารู้จักเลยคือเดนิสโซวานอ่ากลุ่มนี้ยิ่งน่าทึ่งใหญ่เลยเรารู้จักเขาแทบจะจาก DNA อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับที่สกัดจากกระดูกนิ้วฟันไม่กี่ชิ้นเองที่เจอในถ้ำเดนิสโซวาที่ไซบีเรียสุดยอดจริงๆค่ะแค่ DNA ก็บอกได้ว่ามีมนุษย์อีกกลุ่มที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยแล้วเขาเกี่ยวข้องกันยังไงคะกับเน a n d e r ท o r กับเรา ดีเบอกว่าเดนิสโซวานเป็นเหมือนกลุ่มพี่น้องกับเนยนเดรเทาครับคือบรรพบุรุษร่วมของเรากับพวกเขาเนี่ยแยกกันไปก่อนแล้วหลังจากนั้นบรรพบุพร,รุษของเนアนเดรเทากับเดนิสโซวานค่อยแยกกันอีกทีอ๋อเข้าใจละก็แปลว่าในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมีมนุษย์อย่างน้อยๆ3กลุ่มหลักๆคือเซเปียนยุคแรกๆเนアนเดรเทวและก็เดนิสโซวานอยู่บนโลกพร้อมๆกันเลยใช่ครับ นี่ยังไม่นับพวกอิเรกตัสที่อาจจะยังเหลืออยู่หรือโฮโมฟลอเรสซินเซนส์ที่ตัวเล็กๆเหมือนฮอบิทที่เกาะฟลอเรสอินโดนีเซียอีกนะหูโลกสมัยก่อนนี่มีความหลากหลายทางชีวภาพของมนุษย์สูงกว่าตอนนี้เยอะเลยนะคะแล้วมันก็เกิดคำถามใหญ่เลยว่าแล้วทำไมสุดท้ายเหลือแก่โฮโมซาเปียนอย่างเราล่ะคะข้อมูลเขาว่าไงบ้างเรื่องนี้เป็นคำถามที่ยังไม่มีคำตอบเดียวที่ชัดเจนเลยครับ การที่กลุ่มอื่นหายไปอย่างเนียนเดอร์ททลส์ที่หายไปประมาณ40,000ปีก่อนหลังจากที่ซาเปียนเข้าไปยุโรปแล้วเนี่ยอาจจะมาจากหลายๆอย่างรวมกันเช่นอะไรบ้างคะอาจจะมีการแข่งขันเรื่องทรัพยากรโดยตรงการเปลี่ยนแปลงของอากาศโรคระบาดหรือแม้แต่ความต่างกันเรื่องโครงสร้างสังคมอัตราการเกิดเทคโนโลยีคือมันซับซ้อนมากครับการที่เราเหลือรอดอยู่สปีชีส์เดียวเนี่ยถ้ามองย้อนไปในประวัติศาสตร์ยาวๆ อาจจะถือว่าไม่ปกติด้วยซ้ำนะโห oh, ไม่ใช่ผู้ชนะที่ถูกเลือกมาแต่เป็นผู้รอดชีวิตจากสถานการณ์ที่ซับซ้อนมากๆแล้วตัวโฮโมซาเปียนเองล่ะคะข้อมูลบอกว่าเรามาจากไหนเมื่อไหร่คะหลักฐานตอนนี้ทั้งฟอสซิลทั้งพันธุศาสตร์ชี้ไปที่แอฟริกาเหมือนเดิมครับฟอสซิลที่เก่าแก่สุดๆที่จัดว่าเป็นเซเปียนยุคแรกๆเลยนะอยู่ที่เจเบลีฮูดในโมอร็อกโก,โกอายุตั้ง30,000 0กว่าปีโห oh, เก่ามาก แล้วก็มีที่โอโมคิบิชที่เอธิโอเปียด้วยใช่ไหมคะอันนั้นก็เกือบ2อ0 0 0นปีใช่ครับลักษณะเด่นๆก็คือกระโหลกที่มันสูงๆกลมๆหน้าผากตั้งๆสันคิ้วเล็กลงแล้วก็มีคางส่วนเรื่องการออกจากแอฟริกา out of Africa ข้อมูลใหม่ๆก็บอกว่ามันซับซ้อนกว่าเดิมอีก ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวเมื่อ6กถึงเจหมื่นปีก่อนแต่อาจจะมีหลายระลอกก่อนหน้านั้นด้วยและประเด็นที่พีกสุดๆที่ DNA ยุคหลังบอกเราคือเราไม่ได้แค่ไปแทนที่พวกเขาเฉยๆนะแต่มีการผสมข้ามสายพันธุ์กันด้วย interbreeding ใช่เลยอันนี้คือเปลี่ยนความเข้าใจไปเยอะมากข้อมูล DNA บอกว่าคนปัจจุบันที่อยู่นอกแอฟริกาเนี่ยมียีนของนีแอนาทอปนอยู่ประมาณ 1-, 1> ครับผม คาดว่าน่าจะสมผสมกันแถวๆตะวันออกกลางตอนที่โฮโมเซปีเนส์เริ่มออกมาแรกๆแล้วก็ไม่ใช่แค่เนียนเดอร์ชอนะยังเจอ d n a ของเดนิโซวานด้วยในคนปัจจุบันหลายกลุ่มเลยโดยเฉพาะชาวเมลานีเซียชาวพื้นเมืองออสเตรเลียแปลว่าจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้หายไปหมดเกลี้ยงแต่ส่วนหนึ่งของยีนเขายังอยู่ในตัวเราเหมือนเราไปดูดกลืนแอบซอร์พชันเขามามากกว่าจะแทนที่ไปเลยถูกต้องครับแล้วยีนบางตัวที่ได้มานี่มีประโยชน์ด้วยนะ อย่างพวกยีนเกี่ยวกับภูมิคุ้นกันหรือยีนที่ช่วยปรับตัวกับที่ใหม่ๆอ๋ออย่างยีน e p a s 1ที่ช่วยคนทิเบตเรื่องที่สูงที่เชื่อว่าได้มาจากเดนิโซวานนั่นเองใช่ครับเหมือนได้ทางลัดในการปรับตัวเลยสุดยอดเลยค่ะแล้วเรื่องพฤติกรรมที่ซับซ้อนการคิดเชิงสัญลักษณ์ที่เรียกว่าพฤติกรรมมนุษย์สมัยใหม่ล่ะคะมันเริ่มตอนไหนที่ไหนข้อมูลทางโบราณคดีที่น่าสนใจก็มาจากแอฟริกาอีกเหมือนกันครับ อย่างที่ถ้ำบลอมโบสในแอฟริกาใต้เนี่ยเจอพวกแท่งดินเหลืองแกะลายไรายขาคณิตหรือลูกปัดจากเปลือกหอยอายุเก่าแก่เป็นแสนปีหรือ7-8็ดแปหมื่นปีเลยนะพิกาก่อนที่เราจะไปวาดรูปตามผนังถ้ำในโยุโรปซะอีกใช่ครับมันเป็นการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็ซับซ้อนมากๆจริงๆนะครับเนี่ยและปัจจุบันล่ะคะวิวัฒนาการของเราหยุดไปหรือยังยังครับชัดเจนเลยว่ายังไม่หยุด จากข้อมูลปัจจุบันนะเพียงแต่ว่าแรงขับเคลื่อนมันเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่การคัดเลือกโดยธรรมชาติเพียวๆแล้วแต่เป็นปฏิสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างชีวิวิทยาวัฒนธรรมแล้วก็เทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมา มีตัวอย่างชัดๆไหมคะว่าเรายังปรับตัวทางชีววิทยาอยู่มีครับแล้วก็เกิดขึ้นเร็วด้วยในช่วงไม่กี่พันปีมานี้อย่างที่ข้อมูลบอกเช่นการทนทานแลคโตสในผู้ใหญ่แลคโตสทอลเลเรนซ์ er ance, ที่เจอเยอะในกลุ่มคนที่เลี้ยงวัวนมยีนย่อยแลกโตสมันยังทํางานอยู่อ๋อใช่ใช่ค่ะแล้วก็มีเรื่องปรับตัวในที่สูงของคนทิเบตเมื่อกี้ครับแล้วก็การต้านทานโรคอย่างยีน CCR5 delta32 ที่ช่วยต้าน HIV ได้ซึ่งอาจจะเคยช่วยต้านโรคระบาดในอดีต ่อแล้วปัจจัยขับเคลื่อนใหม่ๆในยุคนี้ระคะที่ต่างออกไปก็มีการแพทย์สมัยใหม่นี่แหละครับที่ลดแรงกดดันทางธรรมชาติไปเยอะเลยทั้งยาวัคซีนการผ่าคลอดอาหารการกินวิถีชีวิตก็เปลี่ยนไปเยอะมากสังคมเกษตรสังคมอุตสาหกรรมก็สร้างแรงกดดันใหม่ๆพวกโรคเมตาบอลิกอะไรพวกนี้ใช่ครับและที่สำคัญมากๆเลยคือเทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมอย่าง c ริ s เปที่แบบอาจจะทำให้เรา กำกับทิศคานวิวัฒนาการตัวเองได้เลยในอนาคตซึ่งอันนี้ก็มาพร้อมคำถามเชิงจริยธรรมใหญ่เบื้อเริ่มเลยนะกลายเป็นว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคที่เรียกว่าวิวัฒนาการร่วมระหว่างยีนกับวัฒนธรรม g e n culture coevolution ที่เข้มข้นมากวัฒนธรรมกับเทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมันกลับมากดดันมาคัดเลือกยีนเราเองแล้วเหมือนมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะใช่ครับเร็วขึ้นมากจริงๆสรุปแล้ว การเดินทาง7ล้านปีของเรานี่มันเป็นมหากาบที <h obi mond ki> ่น่าทึ่งมากนะครับจากเดินสองขามาเครื่องมือมาไฟสมองใหญ่ภาษาสังคมวัฒนธรรมจนถึงตอนนี้ที่เราก็ยังเปลี่ยนอยู่มันแสดงให้เห็นหนึ่งความสามารถในการปรับตัวความยืดหยุ่นแล้วก็ธรรมชาติของวิวัฒนาการจริงๆที่ไม่ใช่เส้นตรงแต่เป็นการแตกแขนงลองผิดลองถูกแล้วก็ผสมผสานกันไปหมดและการที่เราโฮโมเซปียนส์เป็นกิ่งเดียวที่เหลืออยู่ ก็อย่างที่ว่าครับไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ถูกกำหนดไว้แต่เป็นแค่เหตุการณ์หนึ่งท่ามกลางความซับซ้อนความบังเอิญมากมายในประวัติศาสตร์อืมฟังแล้วก็ทึ่งนะคะทีนี้จากทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องที่ว่าวัฒนธรรมกับเทคโนโลยีกำลังมีบทบาทสำคัญมากๆกับวิวัฒนาการเราตอนนี้มันก็มีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับว่ามาเลยค่ะในเมื่อเรากำลังจะเข้าสู่ยุคที่อาจจะออกแบบ หรือกำกับวิวัฒนาการทางชีววิทยาของตัวเองได้ผ่านพวกเทคโนโลยีพันธุวิศวกรรมเนี่ยอะไรคือความหมายหรือผลกระทบจริงๆของการที่เราจะกลายเป็นคนกลุ่มบางเหยียนวิวัฒนาการของสายพันธุ์ตัวเองในอนาคตล่ะครับโอโ้โหเป็นคำถามที่ทั้งน่าตื่นเต้นแล้วก็น่าครุ่นคิดมากๆเลยนะคะว่าทางข้างหน้าของเราจะเป็นยังไงต่อไปวันนี้เราได้เจาะลึกข้อมูลที่น่าสนใจกันมากๆเลยหวังว่าการสำรวจเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์นะคะครับผม สำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามเ e ร n นาเกตไทม์พอดแคสต์กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ